สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาชาวสวน มื้อนี้ลูกอิสานผสานชีพ บ่มีเวียกเนาะ บรรยากาศอึมครึม พายุเข้า บ่ได้ไปไร่ บ่ได้ไปกรีดยาง มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกิน ดังถ่านพี่น้องบ่ใช้แก๊สมื้อนี้ ตอนแรกก็คั่วกะทิก่อนเนาะ คั่วกะทิให้สุกก่อน หอมกะทิแล้ว กะทิขึ้นมันแล้วเนาะ คั่วหัวกะทิ ใส่เตาถ่านมื้อนี้ คั่วหัวกะทิแล้วก็สิเอาพริกแกงใส่ พริกแกงก็ประมาณสอง สองขีด ใส่พริกแกงสองขีดเนาะ เพื่อความสีแดง ต้องคั่ว จะคั่วพริกอีก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ถ่าน ไฟก็บ่ค่อยแรงปานใดเนาะ บ่คือแก๊ส แต่บรรยากาศมันเย็นดี บ่คืออยู่ในครัวเนาะ ในครัวมันอ้าว เปิดพัดลมก็พัดแก๊ส ก็คั่วจนพริกสุกหอมเนาะพี่น้องจั่งสิเอา จั่งสิเติมอย่างอื่นลงไปเรื่อยๆ คั่วจนพริกออก เดี๋ยวจักหน่อยก็สิใส่กระเทียม กระเทียมตำไว้แล้วเนาะ โขลกไว้แล้ว พอให้พริกอันนี้ขึ้นสีขึ้นมันก่อน สุกก่อนค่อยสิเอากระเทียมใส่ อาจจะเฮ็ดบ่คือหมู่เด้อพี่น้อง ที่ใส่กระเทียมคั่วไปในพริกแกง มันสิทำให้หอม หอมกลิ่นกระเทียม ก็อีกแบบหนึ่งเนาะ ก็ดีอยู่ ส่วนพริกก็คั่วได้แล้วเนาะ ขึ้นมัน ทีนี้ก็สิเอากระเทียมที่ตำ กระเทียมที่ตำไว้เนาะ มาคั่ว คั่วใส่กัน มันก็สิมีกลิ่นแปลกๆของกระเทียมหอมๆออกมาเนาะ มันสิแตกต่างกันอยู่กับบ่ใส่เนาะ บ่ใส่กระเทียมคั่ว อันนี้เอามาคั่วใส่กับมันพริกแกง แล้วมันก็สิเกิดเป็นกลิ่นของกระเทียมคั่วพริก กระเทียมคั่วพริกแกง ต้องรอให้มันสุกอีกก่อน รอให้กระเทียมสุกให้มันเป็นกลิ่นหอมของกระเทียม ถือความมันของพริกแกงมันสิเป็นกลิ่นหอมอีกแบบ ที่บ่แม่นเป็นกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวเด้ มีกลิ่นแล้ว แต่สำหรับนี่ก็เป็นหาง หางกะทิ หางกะทิก็สิใส่กับ น้ำต้มปลาไว้เนาะ น้ำต้มปลานี่ก็ใส่เกลือกับปลาแดกบ้างเล็กน้อยเนาะ ใส่อยู่ปลาแดก ก็บ่แม่นว่าบ่ใส่นะ ส่วนมากภาคอีสานเขาสิใส่ปลาแดกปลาร้ากัน แต่ก็สิใส่ตอนที่ต้มปลา เป็นน้ำต้มปลา น้ำต้มป่น ก็ใส่ลูกชิ้นนำ ต้องคนนำ เดี๋ยวติดก้น เดี๋ยวสิกลิ่นหอมไหม้ นี่ก็สำหรับ ตำปลาเนาะ ใส่ชูรสช้อนหนึ่งเนาะ หม้อหน่วยนี้ ก็มักรสหวานจักหน่อย ใส่น้ำตาลห้าช้อน ปลา ปลานิลเนาะ ตำบดละเอียดแล้ว คนคน เดี๋ยวสิติดหม้อ คั่วก็ได้กลิ่นกระเทียมแล้วเนาะ ก็เอาปลาใส่ทีนี้ ปลา ตำปลานี่ก็ใส่กระชายแล้วเรียบร้อยเนาะ กระชาย ตำใส่น้ำปลาแล้ว แล้วก็ปรุงน้ำตาล ชูรส สำหรับเกลือก็ใส่ไปกับกะทิแล้ว ใส่เกลือไปกับกะทิแล้วก็ น้ำต้มปลาเนาะ เสียดาย ก็สิคั่วไปอีก สักพักหนึ่ง คั่วให้เข้ากัน คั่วจนกว่ามันจะเด้นดองแดงดองแดง ให้เบิดกลิ่นปลาซะก่อน ค่อยสิ เติมน้ำหางกะทิ คั่วให้ฟงดองแดงดองแดงซะก่อน ขึ้นมันซะก่อนจั่งสิเอาใส่เนาะ จั่งสิเติมน้ำ ให้ดับ กลิ่นต้มปลาซะก่อน คั่วให้มันเป็นกลิ่นพริกแกง กลิ่นกะทิก่อน คั่วไปจนกว่าสิขึ้น ขึ้นมันแดงเนาะพี่น้อง ให้มันเข้ากัน ขึ้นเป็นมันของกะทิกับพริกแกงก่อน จั่งสิเติมหางกะทิ คั่วปลาก็ได้ที่แล้วเนาะ เต้นดองแดงดองแดงแล้ว ออกสีแล้ว บ่ถือกลิ่นเนื้อปลาแล้วทีนี้ ก็สิใส่หาง ใส่น้ำหางกะทิ พอใส่น้ำหางสุกแล้วเนาะ ก็จั่งสิใส่ลูกชิ้นเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นแล้วก็ พอสักพักหนึ่งก็จั่งสิใส่ผักตาม ใส่ต้นหอม แล้วก็ใบมะกรูด เดี๋ยวขอเป็นใส่น้ำใส่หางมันก่อนเด้อ ใส่หางกะทิลงไปก็สิได้น้ำประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดก่อน ค่อยใส่ลูกชิ้น สำหรับน้ำหางกะทิก็ได้สุกแล้วเนาะ ก็สิใส่ลูกชิ้นพี่น้อง ใส่ลูกชิ้น สักพักหนึ่งก็จั่งสิเอาผักใส่เนาะ เฮ็ดหม้อใหญ่แหน่เนาะ กินหลายคน สำหรับน้ำ พอเติมน้ำหางกะทิลงไปแล้วบ่ค่อยนัวเนาะ นัวนิดนิดเดียวเนาะ บัดถ้าใส่เส้นข้าวปุ้นหรือขนมจีนลงไปนี่ มันสิบ่นัว ก็เลยเพิ่ม เอาเกลือมาเติม หม้องหั้นแล้วแต่ผู้ใดมักเค็มมักจางเนาะ เติมได้เสมอ สำหรับลูกชิ้นก็ได้ที่แล้ว ใส่ผักได้ สำหรับผักนี่ก็สิเอาส่วนที่เป็นหัว เอาส่วนที่เป็นหัวลงก่อน หัวก็หัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ลงแป๊บเดียว ก็ตามด้วยใบ เทลงทีเดียว เสียดายเนาะ ของซุมื้อนี้ มีหยังก็ต้องเสียดายเบิดเลยพี่น้อง ผลผลิตบ่ค่อยได้ตามเป้า ยุคโควิดนี่เฮ็ดหยังก็ขายยาก หน้าตาก็จะประมาณนี้พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ผู้ใดมักนัวก็เติมได้เนาะ เติมตามใจชอบ มักหวานก็เติมน้ำตาลอีก ถ้ามักบ่หวานก็ประมาณนี้ ออกรสนิดนึง มีรสน้ำตาลอยู่นิดนึง ค่ะ แต่ผู้มักหวานก็สิเติมสิอีกประมาณจักสอง สองช้อนโต๊ะ ขอบคุณผู้เขาเบิ่งเขาชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ